สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำ quest เด็กให้ครบ4คนกันนะคะทุกคน โดยเราจะใช้วิธีที่ง่ายที่สุดคือใช้กับดักหมีเท่านั้นค่ะ เริ่มแรกมานะคะ เราก็จะตัดไม้กันก่อนนะคะทุกคนเพื่อจะได้สร้างแคมป์ไฟหรือว่าเติมไฟให้ถึงเวล6เร็วๆนะคะ จะได้ช่วยเด็กให้ครบ4คนได้ไว ต่อไปนะคะเราก็จะเอาของไปแลกเป็นขวานดีและถุงดีแล้วก็หอกกันนะคะทุกคน ต่อไปเราก็จะมาสร้างกับดักหมีแล้วเราก็จะไปช่วยเด็กค่ะ โดยการวางกับดักหมีไว้แค่1อัน แล้วก็ล่อน้องหมามา แค่นี้น้องหมาก็ตายแล้วค่ะ แล้วก็ตั้งค่ากับดักใหม่ แล้วก็วิ่งไปหาน้องหมา แล้วก็ให้หมาป่ามาเหยียบกับดัก1ทีนะคะ มันก็จะตายแล้วค่ะ แค่นี้ง่ายๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็ทำซ้ำๆกันนะคะทุกคน ง่ายมากเลยค่ะทุกคนลองไปทำตามกันดูได้นะ ที่สำคัญเราอาจได้ผิวหมาป่ามาฟรีๆแบบนี้เลย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ได้กุญแจมาแล้วค่ะ ง่ายๆเองค่ะทุกคนต่อไปนะคะก็จะมาสร้างกับดักหมีเพิ่มนะคะ เพราะว่าเราจะไปช่วยเด็กคนต่อไปเราก็ต้องเอากับดักหมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ เสียงอะไรไม่ใช่เสียงเราเองค่ะทุกคน โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปช่วยเด็กคนที่2กันค่ะ ชื่อว่าน้องคราเคนหมวกสีฟ้านะคะทุกคน ปลาหมึกน่ารักเต้เด้เด้นะคะทุกคนต่อไปนะคะ แล้วก็วางกับดักนะคะ วางเลยจุ๊บจุ๊บจุ๊บอันนี้เราจะใช้กับดัก2อันนะคะ แล้วก็เอาปืนยิงหมาป่าอัลฟาเลย หมาป่าอัลฟาเนี่ยจะแข็งแกร่งกว่าหมาป่าธรรมดานะคะ เราจึงต้องใช้กับดัก2อันนะคะ เพราะไม่งั้นเลือดไม่หมดนะ คือมันจะมีตัวมายุ่งอ่ะ ตัวมาแบบไม่เกี่ยวอ่ะ เราก็ต้องฆ่าไงเนาะ ทุกคนคือหงุดหงิดกับไอตัวนี้มาก โดนกัดแล้วคือแบบคือต้องใจเย็นๆเนี่ยเพราะว่าเราพยายามจะไม่ตีน้องจะให้น้องโดนกับดักอะเกือบแล้วมันมาสองตัวคือน้องดื้อมากน้องไม่ให้ความร่วมมือกันเลยเนี่ยแล้วคือประมาณสองตัวจะให้เหยียบกับดักพร้อมกันได้ยังไงเราก็ต้องใช้ปืนยิงเอานะคะทุกคนก็ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคนว่าเพราะว่า มันดื้อไงมันดื้อเนี่ยโอเคได้กุญแจมาแล้วนะคะทุกคนเก็บเด็กใส่ถุงเก็บถุงใส่เด็กเลยนะคะ เปิดได้ปืนนะคะทุกคนโอ้ my god มากอันนี้นะคะก็ปล่อยเด็กลงกองไฟไปเลยค่ะดื้อนัก อันนี้คืองงนะทำไมน้องยังนั่งร้องไห้อยู่ตรงนั้น ฮะ มาช่วยเด็กคนที่สามแล้วจ้า นี่นะคะก็วางไปเลยนะคะกี่อันเนี่ย1 2 3 4 5 6 6อันนะคะทุกคนเราก็จะแบบ อันนี้เนาะ ต่อไปนะคะเราก็จะยิงน้องหมีนะคะทุกคนนี่ นะคะให้น้องมาเหยียบกับดักนะคะแต่ว่าน้องไม่ยอมมาเหยียบกับดักนะคะทุกคนคือน้องไม่ให้ความร่วมมือเลย อ้าว นี่นะคะน้องเราก็ไม่ช่วยนะคะไม่กล้าอยู่ตัวคนเดียวค่ะเดี๋ยวมันแบบอันตรายเนาะ ทุกคนเมื่อกี้เห็นใช่ปะได้หนังหมีฟรีด้วยอย่าลืมไปทำกันนะใครที่ไม่เคยได้หนังหมีไปแลกนะ ใช้วิธีนี้ดู อาจจะได้ว้ายหมีมา ทุกคนคือน้องตัวนี้มันกัดฉันไปหลายรอบมากแล้วน้องหมีคือ damage แรงนะฉันจะบอกให้คือฉันเกือบโดนกับดักแต่ว่าฉันแบบ อันเนี้ยกระโดดเก่งยอกยา โอ้ my god เก็บน้องตาโบใส่กระเป๋าเลยค่ะโอ้โหว้าช่วยเด็กที่สี่แบบ วาร์ปมาเลยนะคะทุกคน คนที่สี่เด็กคนที่สี่คือแบบงงนะทำไมต้องเอาหมีมายืนด้วยเอาเก้าแค่หมาป่าไม่ได้นะ แต่ว่าเราก็จะทำค่ะเราก็จะเอาแฮมหากับแบบปีนะคะประมาณกี่อันนะ8 อันเลยมั้ง8 อันนั่นแหละค่ะทุกคนอันนี้คือเอาออกนะคะจะมาวางตรงนี้แล้วคือเอามาวางใกล้กับดักที่เราจะดูแลแต่ว่าเห็นก่อนแย่คนมันมีที่ตาบอดฮ่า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  อันนี้คือน้องน้องมาช่วยด้วยนะ แต่ว่า ในซีนนี้ยังไม่มา นี่นะคะเราก็รอน้องหมีมาเลยนะคะน้องหมีมาแล้วนะคะทุกคนน่ารักจังเลยนี่นะคะโดนไปหนึ่งแมช โอเคค่ะทุกคนหนุนตอนนี้นะคะ ก็ช่วยเด็กครบ4คนแล้วนะคะทุกคนไม่น่าจะช่วยไม่เกิน 20 วันนะคะทุกคนแต่ว่าอันเนี้ยเด็กมันช่วยเพิ่มเฉยๆแล้วก็เตียงนอนเพิ่มวันด้วยนะทุกคนอันนี้มันช่วยเพิ่มวันเฉยๆใครที่แบบไม่เคยได้นางหมีเคยได้หมาป่าไม่เคยได้ผิวหมาป่าอัลฟาผิวหมาป่าธรรมดาก็ลองเอาไปทำกันได้นะคะทุกคนคือมันง่ายและรวดเร็วมากนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย